อ่าก็ไปกันต่อในคลิปที่สามก็แล้วกันคลิปที่สามนี่ก็ ว่าด้วย หัวข้อที่ตั้งไว้คลิปที่แล้วนะนะ โยมก็อย่าลืมกดติดตามนะฝากด้วยนะนะ มีโฆษณาเข้ามาก็ดูโฆษณาให้จบก่อนอย่าเพิ่งไปกดข้ามโฆษณานะโยมนะ อ่าช่วยสนับสนุนเขาด้วยประมาณเนี้ยนะ คนไทยเราต้องช่วยกัน <laughs> อ่า มาถึงคลิปนี้ก็คือวัตถุทั้งสี่อย่างได้แก่เงินทองทั้งหมดเนี่ย มาตกทองมาตกเงินมีประเภทดังกล่าวแม้ทุกชนิดจัดเป็นนิสกิ จัดเป็นนิสกียวัตถุนะจัดเป็นนิสกียปะจัดเป็นนิสกียวัตถุ ดังนั้น การห้ามพระรับเงินก็คือการห้ามพระรับวัตถุทั้งสี่ อย่างใด อย่างได้แก่สี่อย่างได้แก่เงินทองมาตกทองมาตกเงิน มีประเภทดังกล่าวแม้ทุกชนิด ที่เป็นนิสกิ นิสกียวัตถุ เป็นการเกื้อกูลพระภิกษุไม่ให้ต้องอาบัติ ในเพราะในเพราะการรับเงินและทอง เป็นการช่วยรักษาให้ท่านได้ประพฤติอธิศีลให้บริบูรณ์ เมื่อศีลของท่านบริสุทธิ์บริบูรณ์คือศีล ศีลวิสุทธินะคือคือศีลวิสุทธิก็เป็นปัจจัย แก่จิตตวิสุทธิจิตตวิสุทธินั้นก็เป็นปัจจัยแก่ทิฏฐิวิสุทธิไปตามลำดับ นะ ไปตามลำดับ จนถึงญาณทัศนวิสุทธิเป็นที่สุด เมื่อท่านกระทำอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาให้บริบูรณ์ ก็ชื่อว่าได้ทำให้ ปริยัติศาสนาปฏิบัติศาสนาและปฏิเวทศาสนา ดำรงอยู่ได้ ดังนั้นการห้ามพระรับเงินจึงเป็นการช่วยจรรโลงพระศาสนาโดยส่วนเดียว ไม่ใช่เป็นการทำลายพระพุทธศาสนาแต่อย่างใดเลย นะ มีคำถามอีกนะข้อที่แปดคำถามข้อที่แปดก็บอกว่า พระรับเงินไม่ใช่สมณะเชื้อสายสักยบุตรจริงหรือไม่ ก็ตอบว่าพระที่รับเงินไม่ใช่สมณะเชื้อสายสักยบุตรจริงหรือไม่นั้น มีหลักพิจารณาวินิจฉัย โดยเทียบเคียงกับ มณิจูลกสูตรเป็นต้น ดังพระบาลีดังต่อไปนี้ว่า เอกังสมยังภควาราชกเหวิหรติ เวลุวันเนกาลันท กะวานิ ปะกาลันทกะกาลันทกะวาเป นิวาเปกาลันทกะนิวาเปขออภัยโยม สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระ เวฬุวันสถานที่ ให้ เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ เตนะโขปนะสมเยนะ รา ราชันเตปุเร ราชปริสายะ สันนิ สินนานัง สันนิปฏิตานัง อายะมันตรากถา อุทปาธิ กัปปติ สัมมนานัง สักยปุตติญาณังชาตรูปรัชตัง สาธิยันติสมนา สักยปุตติยาชาตรูปรัชตัง ปฏิคันหันติสมนา สักยปุตติยาชาตรูปรัชตังพระตันติ สมัยนั้น พวกข้าราชบริพารนั่งประชุมกันในราชบริษัทภายในพระราชวัง ได้สนทนากันขึ้นว่า ทองและเงินสมควรแก่สมณะสักยบุตร สมณะสักยบุตรยินดีทองและเงินได้ สมณะสักยบุตรรับทองและเงินได้ เตนะโขปนะสมเยนะมณิจุลโก คามานิตัสสังปริสายังนิสินโนโหติ สมัยนั้น ผู้ใหญ่บ้านชื่อมณิจุลกะนั่งอยู่ในบริษัท นั่งอยู่ในบริษัทที่นั้น อัตโขมณิจุลโกคามิคามินิ อาคามานิตังปริสัง เอตทะโวจะมา ไอโย เอวัง อวุจถะ อวุธะ อววุธะ ขณะนั้น ผู้ใหญ่บ้านชื่อมณิจุลกะได้กล่าวกับบริษัท นั้นดังนี้ว่านายอย่าได้กล่าวอย่างนี้ นกปฏิสัมมนานัง สักยปุตติยานังชาตรุปรัสตังนะ สาธิยันติสัมมนา สักยปุตติยาชาตรุปรัสตังนะปฏิคันหันติสัมมนา สักยปุตติยาชาตรุปรัชตัง นิขิตมะนิสุวรรณาสัมมนาสักยปุตติยา อาเปตชาตรูปรัชตาติ ทองและเงินไม่ควรแก่สมณะสักยบุตร สมณะสักยบุตรไม่ยินดีทองและเงิน ไม่รับทองและเงิน สมณะสักยบุตรห้ามแก้วมณีและทองปราศจากทองและเงิน อัตขิโขมานิจุลโกคามานิตังปริสัง อัญญาเปตุง ผู้ใหญ่บ้าน ชื่อมานิจุลกะสามารถให้บริษัทนั้นยินยอมได้ อัตโขมานิจุลโกคามณิเยนะภควาเตนุปสังกมิอุปสังกมิตวาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังนิสีธิ ต่อมาผู้ใหญ่บ้านเชื่อมเชื่อ ผู้ใหญ่บ้านชื่อมานิจูลกะเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ถวายอภิวาทแล้วนั่งณที่สมควร เอกมันตังนิสินโนโขมะนิจูลโกคามิคามันนิพะขวันตัง เอทโบจะ ครั้นผู้ใหญ่บ้านชื่อมณิจูลกะนั่งหน้าที่สมควรแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาค ดังนี้ว่า อิทาพันเตราชราชราชนะ ราชันเตปุเรราชปริสายะ เนติเนตินานังสันนิปฏิตานัง อายมันตรากถาอุปาทิ อุทปาทิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกข้าราชบริพารนั่งประชุมกันใน ราชบริษัท ภายในพระราชวังนี้ได้สนทนากันขึ้นว่า กัปเปติ สมนานังสักยปุตติยานังชาตรูปรสตังสาธิยันติ สมนาสักยปุตติยาราชตูปรสตัง ปฏิคันหันติสมนา สักยปุตติยาชาตรูปรชตันติ ทองและเงินควรแก่สมณะสักยบุตร สมณะสักยบุตรยินดีทองและเงินได้ สมณะสักยบุตรรับทองและเงินได้ เอวังวุตเต เมื่อบริษัทนั้นกล่าวอย่างนี้แล้วอาหังพันเตตังปริสังปาริสังเอตโทวจัง ข้าพระองค์ได้กล่าวกับบริษัทนั้นดังนี้ว่ามาไอโยเอวังอาวุต ตถะ อาวจุถะ นายอย่าได้กล่าวอย่างนี้ นกปฏิตมนานังสักยปุติยานังชาตรู ปรชตังนะสาธิยันติสัมมนาสักยปุติยาชาตรูปรชตังนปฏิคันหันติสัมมนาสยะ สักยปุติยาชาตรูปรชตัง นิขิตมะนิสุวรรณาสัมมนาสักยปุติยาอเปตชาตรูปรชตาติ ทองและเงินไม่สมควรแก่สมณะสักยบุตรสมณะสักยบุตร ไม่ยินดีทองและเงิน สมณะสักยบุตรไม่รับทองและเงิน สมณะสักยบุตรห้ามแก้วมณีและทอง ปราศจากทองและเงิน อัตขีขวาหังพันเตตังปริสังสัญญาเปตุงข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์สามารถให้บริษัทนั้นยินยอมได้ กัจจาหังพันติเอวังพยากรมาโนวุตตวาทีเจวะภควโตโหมินะจะภควันตังอาภูเตนะอภพาจิขามิ ธัมมัสสะจานุธัมมังพยากโรมิ นะจะโกจิสหธัมมิโกวาทานุวาโทคาไรหัง ฐานังอาคัจฉติติ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เมื่อตอบอย่างนี้ชื่อว่าพูดตรงตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ ไม่ชื่อว่ากล่าวตู่พระผู้มีพระภาคด้วยคำเท็จหรือ ชื่อว่ากล่าวกื้ออย่างสมมุติเหตุผลหรือ ไม่มีบ้างหรือที่คำกล่าวเช่นนั้นและคำที่กล่าวต่อๆกันมาจะเป็นเหตุให้ถูกตำหนิได้ ตักขะตะวังคามิคามณิเอวังพยากรมโน วุตวาทีเจวะเมอโหสิ นะจะมังอภูเตนะอภพาจิขิ ธัมมัสสะจานุธัมมังพยากโรสิ นะจะโกจิสหธัมมิโกวาทานุวาโทคารยหัง ฐานังอาคัจฉติ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดีละผู้ใหญ่บ้าน เมื่อท่านตอบอย่างนี้ชื่อว่าพูดตรงตามคำที่เราพูดไว้ไม่ชื่อว่ากล่าวตู่เราด้วย คำเท็จ ชื่อว่ากล่าวแจ้อย่างสมเหตุสมผลไม่มีคำที่กล่าวเช่นนั้นและคำที่กล่าวต่อๆกันมาจะเป็นเหตุให้ถูกตำหนิได้ นะหิ คามณิ กัปปติ สมนานังสักยปุติยานังชาตรุปรชตังนะสาธิยันติสมนาสักยปุติยาชาตรูปรชตัง นปฏิคันหันติสมนาสักยปุติยาชาตรูปรชตัง นิขิตมณิสุวรรณาสมนาสักยปุติยาอเปตชาตรูปรชตา เพราะว่าทองและเงินไม่สมควรแก่ สมณสักยบุตร สมณสักยบุตรไม่ยินดีทองและเงินไม่รับทองและเงินสมณสักยบุตรห้ามแก้วมณีและทองปราศจากทองและเงิน ยัตตโขคามณิชาตรูปรชตังกัปปติ ปัจจปิตัสสะกามคุณา กัปปันติยัสสะปัญจกาม กามคุณา กัปปันติก็คือตัสสปิชาตรูปรชตัง กัปปติ ผู้ใหญ่บ้านทองและเงินควรแก่ผู้ใด กามคุณห้า ก็มี ก็ควรแก่ผู้นั้นกามคุณห้าควรแก่ผู้ใด ก็คือทองและเงินก็ควรแก่ผู้นั้น เห็นไหม เอกังเสเนตังคามณิ ธารยาติ อัตมณธัมโมสักยะปุติ ยะธัมโมติผู้ใหญ่บ้านเราให้ เราเราให้เข้าใจเรื่องนี้ด้วยส่วนเดียวว่า ไม่ใช่ธรรมของสมณะไม่ใช่ธรรมของสักยบุตร อปิจาหังคามณิ เอวังวทามิตินัง ตินนะตาจิเกนะปริเยสิตพัง ทารุทารุทิเกนะปริ ปริเยสิตพัง สัทถัง สกตะ ตาทิเกนะปริเยสิตพัง ปุริโส ปุริสัต ทิเกนะปริเยสิตโพ อันหนึ่งเรากล่าวอย่างนี้ว่า ผู้ต้องการหญ้าพึงแสวงหาหญ้า ผู้ต้องการหาไม้พึงแสวงหาไม้ ผู้ต้องการหาเกวียน ก็พึงแสวงหาเกวียน ผู้ต้องการ บุรุษก็พึงแสวงหาบุรุษ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะก็อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดติดตาม ให้อาตมาภาพด้วยนะอ่าอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปก็ขอเจริญพรนะโยม